สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย เหมือนกันไหมครับทำไมต้องอับอาย ทำไมต้องอับอายในความเป็นมลายูทำไมต้องอับอายในความเป็นเจ๊กอ่ะ ถ้าเรากรอกว่าเราเป็นจีนเป็นเจ๊กแล้ว เราอาจจะไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทยอย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอร์รัปชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง
ไม่เคยศึกษาเรื่องการเมือง เพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยมานานมากแล้ว แต่วันหนึ่ง ก็ถูกโชคชะตา พากลับมาอยู่บ้าน เป็นจุดกำเนิดหลายๆอย่าง มันพร้อมไปด้วยปัจจัย ถ้าเทวีจะอยู่ในฐานะที่พูดแล้วมีคนฟัง ด้วยจิต จงใช้จิตฟัง ตั้งสติเยอะๆแล้วฟัง บ้านเมือง ไม่ใช่บริษัท ไม่ใช่ที่ใครก็ได้จะมาทำการตลาดออนไลน์ แล้วให้ลูกให้หลานให้เหลนเรา หลงผิดไปตามสื่อกระแสออนไลน์มีขบวนการ ที่เขาทำกันเป็นการตลาดจริงๆเขาไม่ได้ใช้คนเยอะนะคะ แต่เขารู้วิธี ในการใช้กระบวนการทางการตลาดออนไลน์ยังไง เพื่อเจาะ ให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างไรวันนี้เทวีแม่งต้องพูด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่รัก สามสถาบันของเรา ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้ก่อให้เกิดเป็นชาติไทย คุณต้องรู้ว่าหน้าที่คุณคืออะไร ถ้าหน้าที่เทวีคือพูด สื่อสาร ถ้าไม่กล้าพูด ไม่ใช่ปัญหา จงไตร่ตรองก่อน อย่าเพิ่งแชร์ แล้วค่อยแชร์ ถ้าอีกฝั่งใช้เทคโนโลยี I.O. ซึ่งเขารู้เมื่อไหร่เขาต้องโพสต์ เขาต้องใช้แฮชแท็กว่าอะไร เขารู้ ทำไมเขาถึงรู้น่ะเหรอ เขานั่งทำกันอยู่แค่ 3-4 คนเท่านั้นแหละ แต่เราไม่มีใครจ้าง เพราะเทวีเองแทบจะไม่มีเวลา ถ้าคุณรื้อฟีดเทวีดู คุณจะรู้ว่าจริงๆเทวีควรจะมาทำธุรกิจขายกาแฟของเทวีมากกว่า แต่จิตลึกๆ เทวีก็ยังอยากจะทำหน้าที่นี้ สละเสียสละ เราเสียสละกันมากนะคะ ไม่ได้พูดเอาหน้า ไม่ได้หิวแสง ไม่ได้อยากออกจากบ้านแล้วให้ใครทัก ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเลย ถ้าคุณแชร์ได้ คุณช่วยกันแชร์ ข่าวสารใดๆก็ตาม ที่คุณพิจารณาแล้วเห็นสมควร อย่างที่สอง จงติดแฮชแท็กเหมือนคนที่เขาแชร์มา ช่วยติดแฮชแท็กแบบนั้นอีกที เพื่อให้มันเกิดไวรัล จงช่วยกันคอมเมนต์ นี่คือสิ่งที่พวกเราช่วยกันได้ ถ้าเขาใช้ I.O. ใช้ AI เราใช้หัวใจ การตลาดต่อให้มีกระแสมากขนาดไหนก็ตาม ความจริงใจ ความจริงชนะเสมอ
สิ่งที่ทำประเทศเราพัง นั่นก็คือการรู้ไม่ทันของคนส่วนใหญ่ และการไว้ใจของคนส่วนมาก และก็ไม่ต้องดราม่ากับคลิปนี้ของเทวีนะคะ เราสังเกตง่ายๆ ใครก็ตามที่ดราม่ากับคลิปนี้ของเทวี ปกติชีวิตมักจะดราม่าเป็นประจำอยู่ละ และคนที่ยึดติดดราม่าในชีวิต มักจะถูกหลอกล่อเป็นเครื่องมือเสมอ เป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ย มันลำบากเหลือเกิน มีลูกคนหนึ่งเนี่ย จะต้องเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างงู้นอย่างนี้ หาข้าวหาปลาทำงานก็เหนื่อยจะแย่อยู่ละ ยังจะต้องมาดูแลลูกเต้า ลำพังชีวิตตัวเองน่ะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้หาสิ่งบันเทิงเริงใจให้กับชีวิตของตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาว่าง ก็จะต้องหาอะไรมาบันเทิงเริงใจกันเป็นเรื่องปกติอะแต่ก็ไม่อยากจะตกเทรนด์เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจข่าวสารบ้านเมือง จะให้มานั่งหาข้อมูลคิดวิเคราะห์โอ๊ยลืมไปได้เลยค่ะ ฉันอยากจะ enjoy ในชีวิตของฉันบ้าง เพราะชีวิตของฉันมันดราม่าเหลือเกิน มันจึงไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณตรี วิเคราะห์ไว้อย่างชัดเจนว่า ไม่ใช่อีเด็กเปรตหรือเด็กเวรตะไหลที่ไหนทำประเทศเราพังหรอกนะคะ แต่คนที่ทำประเทศเราพังก็คือสื่อที่ขยันออกข่าว และให้คนที่ไม่มีเวลาจะคิดวิเคราะห์ ได้เสพสื่อแบบปราศจากข้อมูล ข้อมูลต่างๆที่สื่อเอามานำเสนอ ใครเป็นคนเชื่อ ใครเป็นคนฟัง ในขณะที่ใครมีสื่ออะไรก็โยนโยนมาให้เสพ เขาบอกว่าเผด็จการทหารมันแย่ก็เสพเข้าไป ฟังเขามาเราก็พูดตามเขา มันเป็นเหมือนสโลแกนการโฆษณาทางการตลาดนี่แหละค่ะ นักการตลาดเขารู้ ดังนั้นกระบวนการพวกนี้จึงใช้ไม่ได้ กับคนที่รู้ทัน แล้วคนที่รู้ทันมีลักษณะชีวิตเป็นแบบไหนล่ะคะ มันก็ต้องวิเคราะห์ดูต่ออะค่ะ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละค่ะ เหมือนที่หลาย ๆ คนบอกว่าทุกๆวันที่1และทุกๆวันที่16มันคือกระบวนการซื้อความฝัน มันคือกระบวนการไล่ล่าฝัน แต่ไม่ได้ดูเลยว่าวิธีการที่จะไปถึงความฝันนะมันเป็นด้วยวิธีการใด ส่วนใหญ่ก็มักจะได้ฝันต่อ เพราะมันก็มีคนรู้อีกว่า คนที่อยากให้ความฝันเป็นจริง แต่ลงมือปฏิบัติกับสิ่งที่ต้องการนั้นมีน้อยนิด แม่ลูกคุณหนู ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอคะว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกคุณหนูของแท้ บุญพาวาสนาส่งขนาดเนี้ย เทวีอยากจะให้พวกคุณรู้ตัวเหลือเกิน ว่าการที่ได้เป็นคนไทยเนี่ย มันเปรียบเสมือนเป็นลูกคุณหนูมากๆ เทวีพูดประจำถ้าอยากรู้ว่าประเทศไทยดีขนาดไหน ให้ลองไปใช้ชีวิตในประเทศที่เจริญแล้วที่หนาวๆอะค่ะ ลองดูจะได้รู้ว่าที่เนี่ยแม่งดีขนาดไหน จริงๆ คนไทยที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะเราไม่ต้องแคร์ไง เราต้องแคร์อะไรทำอะไรตามใจคือไทยแท้ มันทำนองของลูกคุณหนูปะอยากกินอะไรได้กิน ต่อให้ไม่มีตังค์แต่มะม่วงแม่งก็เยอะแยะ ต่อให้ไม่มีตังค์มะละกอเยอะแยะวนพูดอยู่เรื่องเดิม นี่ยังไม่ได้พูดเรื่องเงินเลยนะคะ เห็นพวกด้อมทั้งหลายเนี่ยพยายามจะบอกว่าโอ้ทำงานต่างประเทศค่าแรง1ชั่วโมงในนอร์เวย์500กว่าบาท แต่ประเทศไทยเนี่ย300คือค่าแรงต่อวัน นี่เราก็เล่าให้มันหมดหน่อยนะคะ ที่เหลือเขาต้องจ่ายอะไรบ้าง เมื่อวานที่ไปเพชรบุรีมาก๋วยเตี๋ยวชามละ30กินไป4ชามมีรายได้วันละ300ถูกค่ะ มันต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย เราก็คงจะไม่ได้กินกันเฉพาะก๋วยเตี๋ยว แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าข้างบ้านก็ยังมีมะม่วง ในนาก็ยังมีปลา มีหอยโข่งให้ไปงม ผักบุ้งก็ยังมี อย่ามองแค่วัตถุที่คนอื่นพยายามไม่เอามาหลอกลวง แล้วที่บอกว่าที่นู่นที่นี่ดีกว่า ถ้าปิดประเทศเราอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศ เช่นประเทศที่แบบหนาวๆเนี่ย ปิดประเทศเขาอยู่ไม่ได้นะคะ มีแต่เงินเขาก็นั่งกินเงินของตัวเองไม่ได้นะคะ ทรัพยากรธรรมชาติเขาไม่พร้อม ทำไมไม่สำนึกรู้คุณกันบ้างว่าเราเนี่ยโชคดีขนาดไหน ที่ได้เกิดบนแผ่นดินทองแห่งนี้ ที่บรรพบุรุษเราเสียเลือดเสียเนื้อปกป้องไว้อีพวกที่ไม่เคยเห็นความดีของประเทศตัวเอง แล้วที่มาเป่าหูอีพวกโง่เง่าเต่าตุ่นที่ยงหลงเชื่อไปอีกเนี่ย ลูกคุณหนูขาจงภูมิใจนะคะ ถ้าไม่มีเงินจงยินดีปรีดากับสิ่งที่มีก่อนวันนี้ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องหนาว เนี่ยยืนอยู่เนี่ยเหงื่อแตกเนี่ย บอกเลยค่ะ ว่ามันดีกว่าหนาวมากๆ อาบน้ำก็หายค่ะ แต่หนาวเนี่ย คุณจะต้องใช้ข้าวของฟุ่มเฟือยเป็นอย่างมาก เพื่อทำให้คุณอุ่นนะคะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ถ้าคุณไม่มีข้าวของเหล่านั้น แต่ในขณะที่ถ้าร้อน คุณโดดน้ำปลักขี้ควายคุณก็ยังรอดค่ะ